สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ มาเยี่ยมชมฟาร์มของคุณตาโจเซฟ อยู่ที่หมู่บ้านโอเบลุงฮบเฟิน อำเภอเบรมการ์เดน จังหวัดอาเกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นโอกาสดีที่ได้มาเยี่ยมชมฟาร์มของคุณตาโจเซฟอีกครั้งค่ะ หลังจากไม่ได้มาสนาน วันนี้มีลูกวัวเพิ่งคลอดได้สามวันค่ะ น่ารักน่าชังมาก ตัวใหญ่สมบูรณ์ ขนปุยเลยค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์แองกัสนะคะ สายแม่ก็เป็นสายพันธุ์แองกัส สายพ่อก็เป็นสายพันธุ์แองกัสค่ะ สำหรับวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบสององศาเซลเซียสค่ะ ลูกวัวก็ดูจะเพลียๆค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของพ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ เจ้ามูนี่นะคะ มีอายุประมาณ ห้าถึงหก ปีค่ะ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมค่ะ สำหรับฟาร์มโคเนื้อในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นิยมมีพ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ เพื่อง่ายในการจัดการบริหารค่ะ สำหรับคอกนี้ของคุณตาโจเซฟ มีแม่พันธุ์พื้นฐานทั้งหมด สิบสอง ตัวค่ะ ในขณะนี้มีวัวรวมทั้งหมดที่อยู่ในคอก ยี่สิบหก ตัวค่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ ส่วนแม่พันธุ์พื้นฐานที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นสายพันธุ์ซิมเมนตาลค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณตาโจเซฟ จะเลี้ยงวัวเป็นสายพันธุ์ซิมเมนตาล แล้วก็สายพันธุ์ลิมูซีนค่ะ เข้ามาปีสองปีนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นสายพันธุ์แองกัสค่ะ เนื่องจากว่าเป็นที่นิยมของตลาดและวัวสายพันธุ์แองกัส มีอัตราการแลกเนื้อที่ดี แล้วก็ราคางามค่ะ ในฤดูหนาวที่มีอากาศหนาวเย็น ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อุณหภูมิติดลบแล้วก็มีหิมะค่ะ วัวไม่สามารถที่จะออกไปกินหญ้ากลางทุ่งได้ ทางฟาร์มก็จะเลี้ยงแบบยืนคอกค่ะ จะให้อาหารเป็นสองครั้งค่ะ คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงเช้าเวลา แปดถึงเก้า โมงค่ะ ส่วนช่วงบ่ายก็ประมาณ สามโมงถึงสี่โมงค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะบ่ายสามโมงแล้วค่ะ วัวก็เหมือนกับจะรู้ว่าอีกไม่นานก็จะได้รับอาหารค่ะ ส่วนอาหารที่เห็นอยู่ที่ในฟาร์มในคอกนะคะ ก็จะเป็นอาหารเหลือที่กินตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ช่วงบ่ายก็จะได้รับอาหารเพิ่มค่ะ สำหรับภาพบรรยากาศช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พ่อพันธุ์คุมฝูงก็จะยืนเคี้ยวเอื้องอย่างสบายค่ะ ส่วนแม่วัวลูกวัวก็พากันหาที่เป็นของตัวเองค่ะ ข้างล่างก็จะมีปูด้วยฟางนะคะ สำหรับเป็นที่นอนให้สำหรับวัวค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์ก็เหมือนจะมายืนอาบแดดนิดๆค่ะ สำหรับวันนี้ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะติดลบนะคะ ก็พอจะมีแสงแดดค่ะ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมคลิปของ Lert Farm นะคะ คงจะเห็นเช่นกันนะคะว่า มีวัวหนุ่มหายไปหลายตัวค่ะ เมื่อตอนปลายปีคุณตาโจเซฟได้ส่งออกประมาณ ห้า ตัวค่ะ ถ้าสังเกตนะคะจะมีลูกวัวอีกตัวหนึ่งอายุประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ สำหรับปีนี้คุณตาโจเซฟน่าจะมีวัวที่เกิดใหม่ประมาณ สอง ตัวค่ะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ เท่าที่ Lert Farm ได้ไปเยี่ยมชม ฟาร์มวัวคอกวัวมาหลายๆที่นะคะในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละฟาร์มแต่ละคอกมีการเลี้ยงที่แตกต่างกันค่ะ แต่ทุกคอกก็เหมือนกับจะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ แต่ในคอกที่เป็นสำหรับโคขุนนะคะ ก็ไม่มีพ่อพันธุ์คุมฝูง ก็จะมีแต่การรับลูกวัวเข้ามา แล้วก็มาขุนในช่วงระยะหนึ่ง แล้วก็ส่งออกค่ะ บางฟาร์มก็รับวัวเข้ามาตั้งแต่อายุได้สองอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นลูกของแม่วัวโคนมค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาขุนจนอายุครบหนึ่งปี หลังจากนั้นเขาก็จะส่งออกค่ะ เป็นการเลี้ยงแบบเนื้อลูกวัวค่ะ และไม่ว่าฟาร์มไหนจะเลี้ยงวัวรูปแบบใด ทุกฟาร์มก็จะมีมาตรฐานเดียวกันค่ะ เรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ ที่นี่จะเน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ นอกจากนั้นยังมีปศุสัตว์นะคะจากทางอำเภอมาตรวจเยี่ยมตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในฟาร์มค่ะ จะเป็นการมาแบบสุ่มมาโดยที่ไม่บอกเจ้าของฟาร์มค่ะ มิฉะนั้นถ้าหากว่าเจ้าของฟาร์มใดทำผิดกฎก็จะมีการปรับแล้วก็ลงโทษค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับในเรื่องของอาหารนะคะ ทางฟาร์มจะต้องมีพื้นที่เพียงพอกับจำนวนของวัวที่อยู่ในคอกค่ะ จะมีการปลูกหญ้า ปลูกถั่วชนิดต่างๆ แล้วก็ปลูกข้าวโพด เพื่อที่จะมาตัดสับหมักเอาไว้เป็นอาหารให้วัวตลอดทั้งปีค่ะ ส่วนหญ้าก็จะมีการปลูก แล้วก็ตัด แล้วก็ตากให้แห้ง เป็นหญ้าแห้งอัดก้อน แล้วก็มีชนิดที่ตัดแล้วก็อัดเป็นก้อนกลมๆ ที่เขาเรียกว่าหญ้าซีโร่ค่ะ สำหรับฟางแห้งที่เราเห็น ซึ่งเป็นฟางที่ได้มาจากข้าวฟ่างข้าวบาเล่ อันนี้ไม่ได้เอามาให้วัวกินนะคะ ที่นี่เขาใช้สำหรับปูเป็นที่นอนให้สำหรับวัวค่ะ สำหรับปูที่นอนสำหรับห้องคลอดสำหรับลูกวัวที่คลอดใหม่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่นี่เป็นเมืองหนาวค่ะ การใช้ฟางมาปูเป็นที่นอนให้วัว ก็จะทำให้วัวรู้สึกอุ่นสบายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในฟาร์มก็จะมีแปรงขัดตัวด้วยค่ะ ก็จะทำให้วัวคลายเครียดได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ